สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ นี่นะ จะใช้ริบบิ้นอยู่ที่สองสีนะคะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย กรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู นะคะ เบอร์สองนะ ที่จะมีเป็นลายจุดแบบนี้นะคะ แล้วก็ตาระฆังเบอร์สองเหมือนกันนะคะ สีพื้นนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะตัดริบบิ้นหกเส้น สีละสามเส้นนะคะ แบบนี้นะ ที่ความยาว แปดสิบเซนติเมตรนะคะ รวบมารวมกัน แล้วก็พับครึ่งนะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นคู่ที่หนึ่งขึ้นมา เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาเป็นคู่เลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นลายจุดไว้ด้านบนทั้งสามคู่แบบนี้นะ คู่ที่หนึ่งจะสวมด้วยคู่ที่สองนี่นะคะ แล้วก็คู่ที่สามนะคะ จับเป็นคู่เลยนะ นี่นะ กดตรงรอยพับเลยนะคะ สอดเข้าตรงช่องที่หนึ่งนะ นี่นะ แล้วก็เปิดให้กว้างค่ะ ดึงเอาคู่ที่สองออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสามนะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานหกนะคะ เราจะจับริบบิ้นเป็นคู่แบบนี้เลยนะคะ ฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วก็จับเอาริบบิ้นคู่ฝั่งด้านล่างนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะ เสียบตรงช่องนี้นะคะ ให้ขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมากดกดจับจับให้กระชับนะคะ นะ ก็จะได้เป็นฐานหกแล้วในลักษณะนี้ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ดีจะจับริบบิ้นคู่ที่หนึ่งขึ้นมาแบบนี้นะ ทับด้วยคู่ที่สอง คู่ที่สอง ทับด้วยคู่ที่สาม แบบนี้นะคะ เราก็จะมีริบบิ้นสามคู่ด้านบน แล้วก็มีริบบิ้นสามคู่ด้านล่างในลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นคู่ที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาคู่ที่หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน คู่ที่สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน คู่ที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะจับหมุนมานะคะ นี่นะเราก็จะเหลือริบบิ้นสามคู่ด้านบนเหมือนเดิมนะคะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยลีจะจับริบบิ้นคู่ที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อนนะคู่ที่สองค่ะขยับมาตรงปลายนะสอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะนี่นะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะจะได้แบบนี้ คู่ที่สามค่ะ จับริบบิ้นสอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลยนะนี่นะคะแล้วลีก็จะปล่อยริบบิ้นออกมาในลักษณะนี้นะทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะนี่นะจับให้เข้าที่ค่ะ นะคะ นี่นะสังเกตง่ายๆเราจะมีริบบิ้นออกทุกช่องเลยนะคะทั้งหกเส้นเลยนะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง ทั้งหกเส้นเลยหกคู่เลย แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมานับข้ามสองเส้นนะคะแล้วก็พาดนะลีจะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลยนะคะหนึ่ง สองจับเอาริบบิ้นคู่นี้พาดมาแบบนี้นะต่อเลยหนึ่ง สองจับเอาริบบิ้นพาดมา ต่อเลยนะคะหนึ่ง สองจับเอาริบบิ้นพาดมา ต่อเลยนะคะหนึ่ง สองจับเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะทีนี้เราก็จะเหลือริบบิ้นสองคู่นะคะจะไม่มีที่พาดแล้วนะแล้วก็จะมีช่องตรงนี้นะคะลีก็จะใส่เหรียญลงไป แบบนี้นะเสร็จแล้วเราจะจับเอาริบบิ้นคู่นี้ขึ้นมานะคะจับริบบิ้นโค้งมาลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายค่ะแล้วก็เสียบลงไปตรงคู่นี้เลยนะคะตรงตัวดอกเลยนะเส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ นี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันนะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบเข้าตรงช่องแรกเลยออกช่องถัดมานะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะได้แบบนี้ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจะได้ในลักษณะนี้นะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งหกคู่เลย นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสองเส้นนะนี่นะ หนึ่ง สองนี่นะคะ ดูริบบิ้นด้วยนะคะ ทั้งหกเส้นหกคู่เลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะจะได้แบบนี้นะจับให้กระชับเลยค่ะทั้งหกคู่หกเส้นเลยนะคะ นี่นะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะนี่นะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นด้านในสานก่อนนะคะทั้งหกเส้นนะจับริบบิ้นขึ้นมาในลักษณะนี้นะคะแล้วก็จับตัวริบบิ้นโค้งกลับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนับจากเส้นของมันเลยนะคะเส้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่นี่นะคะเสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงช่องที่สี่เลยนี่เลยนะคะตรงตัวดอกนะให้ริบบิ้นออกมาด้านล่างในลักษณะนี้นะคะ นี่นะต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะ เส้นถัดกันมาเลยนะ นี่นะคะแบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำเหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ทีนี้ก็เส้นที่หกแล้วนะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันเลยนะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็มองเข้าไปดูตรงตัวดอกเลยนะคะแล้วก็เสียบลอดผ่านลงมาเลย แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งหกเส้นเลยนะคะ นี่นะจะได้แบบนี้นะคะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะเส้นถัดจากเส้นของมันนะคะ ให้ริบบิ้นออกมาด้านล่างคู่กันเลยนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นะทีนี้ก็เส้นที่หกแล้วนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะเส้นถัดจากเส้นของเขานะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง ทั้งหกเส้นหกกลีบเลย นี่นะคะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นคู่นี้ขึ้นมาก่อนนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าแบบนี้นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะคะข้ามเส้นนี้มานะคะข้ามมาหนึ่งเส้นนะหนึ่งคู่เลยนะคะแล้วก็เสียบลงไปใต้เส้นนี้เลยนะคะที่ถัดมาเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็ให้ริบบิ้นออกมาด้านล่างนะ แบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราค่อยมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะต่อเลยจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นนี้เลยนะคะข้ามมาหนึ่งเส้นนะแล้วก็เสียบใต้เส้นนี้เลย นี่นะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะเปิดกลีบนี้ขึ้นมาดูนิดนึง นี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกคู่หกเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่หกแล้วนะคะคู่ที่หกแล้วนะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลอดผ่านเส้นแรกนี่เลยนะคะนี่นะให้มาออกตรงนี้เลย นี่นะคะใต้เส้นนี้เลยนะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้ทีนี้เราก็จะมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งหกกลีบหกเส้นเลย นี่นะคะ พอสวยงามน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ ดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นถัดจากเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ หกคู่เลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยนะคะ แบบนี้นะ ทั้งหกคู่เลยค่ะ นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกแววมยุรา สวยๆแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ